สวัสดีค่ะค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับโครงการภิรมย์เมืองปทุมค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้รีวิวแบบบ้านวราลมตัว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถ สอง คัน และแบบบ้านสราญรมย์ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถ สอง คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆเลย คราวนี้นะคะเราจะพามาชมแบบบ้านแบบใหม่ของเรานะคะ เอาใจคนเช่าบ้านเช่าคอนโดเลยค่ะ ชื่อว่าแบบบ้านรื่นรมย์ค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ ค่ะเรามาชมบ้านรื่นรมย์กันนะคะ บ้านรื่นรมย์ของเรานะคะ เป็นสไตล์ Modern Contemporary นะคะ มีทั้งหมด สี่ ยูนิตเท่านั้นนะคะ ของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถ หนึ่ง คัน เอาใจคนเช่าบ้านเช่าคอนโดนะคะ บนพื้นที่เริ่มต้นที่ สิบหก ตารางวา ราคาเริ่มต้นล้านแปดเก้าเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันค่ะ
ครับ โดยบ้านรื่นรมย์ของเราครับใช้วิธีการสร้างบ้านแบบ Tunnel Form นะครับ ซึ่งไม่เหมือนโครงการอื่นที่เป็น Precast หรือว่าจะเป็นแบบ Conventional นะครับ โดยการสร้างแบบ Tunnel Form เนี่ยคือการหล่อในที่คือเอาแบบเหล็กมาตั้งแล้วก็หล่อในที่เลย ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะใช้ซีเมนต์ที่มีคุณภาพความแข็งแรงมากกว่าการสร้างแบบทั่วไปนะครับ รวมทั้งข้างในก็เก็บเสียง แล้วก็โครงสร้างมีมาตรฐานมากกว่าด้วยครับ
ค่ะ โดยหน้าตาบ้านของเรานะคะ มีการตกแต่งด้วยไม้คอนวูดเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอส ซี จี เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งทำให้บ้านเนี่ยดูโมเดิร์นและยังให้ความสวยงามอีกด้วย โดยจะเพิ่มความสวยงามอีกขั้นด้วยสีโจตัน ซึ่งเป็นแบรนด์สีคุณภาพนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ค่ะ ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และยังช่วยสะท้อนรังสี ยู วี ด้วย แถมยังรักษาสีผนังของบ้านให้สวยยาวนานอีกด้วยค่ะ สาเหตุที่เราเลือกสีโจตันนะคะ ก็เพราะว่าทางโครงการเห็นว่าเป็นสีที่ดีที่สุดสำหรับราคาบ้านแบบนี้ค่ะและหลังคาด้านบนของเรานะคะ ก็ยังมีฉนวนกันความร้อนช่วยลดอุณหภูมิให้กับตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ
ครับเราพามาดูรั้วประตูบ้านกันนะครับ โดยรั้วประตูบ้านของบ้านรื่นรมย์เนี่ยเราใช้เหล็กที่มีมอกเหล็กที่มอกเนี่ยคือเหล็กที่มีความหนาและก็ขนาดเท่ากันทุกเส้น รวมทั้งเราเชื่อมเต็มทุกจุดที่มีรอยเชื่อมนะครับ แล้วเราก็มีการทาสีกันสนิมทุกครั้งก่อนทาสีอบซาฮาราด้วยครับ เพื่อให้บ้านทุกหลังมีมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็มีความสวยงามแบบนี้ทุกหลังเลยครับ และต่อมาเนี่ยเรามาชมที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถของเราเนี่ยทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยเรามีการตอกเสาเข็มให้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเสาเข็มขนาดเท่ากับตัวบ้าน โดยโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราใช้เหล็กเต็มและเป็นเหล็กมอกทั้งหมด
ค่ะทางเข้าบ้านของเรานะคะ จะเป็นอลูมิเนียมบานเลื่อนแบบนี้เลยค่ะ อลูมิเนียมของเรานะคะ จะเป็นสีอบซาฮาราเหมือนรั้วหน้าบ้านนะคะ พร้อมด้วยมือจับยี่ห้อกัสซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะของอลูมิเนียมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกระจกเขียวหนา หก มิลเป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยนะคะ นอกจากความสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มความแข็งแรงให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในบ้านกันเลยนะคะ
ครับแล้วเราก็พามาชมภายในบ้านกันนะครับ โดยชั้นหนึ่งเนี่ยเราปูกระเบื้องพื้นโดยแกรนิโต้นะครับ ซึ่งกระเบื้องปูพื้นแกรนิโต้เนี่ยที่เราเลือกใช้เนี่ยเพราะว่ามันเย็นสบายแล้วก็ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งด้วยครับ บ้านรื่นรมย์ของเราเนี่ยครับใช้ไฟฟิลิปนะครับ เป็นไฟฟิลิปที่เป็น แอล อี ดี ซึ่งช่วยประหยัดไฟ สาเหตุเราเลือกใช้ฟิลิปเนี่ยเพราะเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ ต่อมาเรามาชมสวิตช์ไฟซีเมนส์นะครับ สวิตช์ไฟซีเมนส์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเพราะว่าไปได้รับมาตรฐานจากประเทศเยอรมันนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือระดับฝ้าถึงพื้นภายในบ้านนี้ก็คือสองเมตรหกสิบ ที่เราทำสูงโปร่งแบบนี้เพื่อให้ บรรยากาศในบ้านเนี่ยไม่ดูอึดอัดครับ เรามาชมห้องน้ำกันดีกว่าครับ โดยห้องน้ำเนี่ยเราใช้ประตู ยู พี วี ซี นะครับ ประตู ยู พี วี ซี เนี่ยกันน้ำนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องประตูเปื่อยอะไรแน่นอนครับ รวมทั้งที่จับเนี่ยแล้วก็ตัวบานพับเนี่ยเราใช้ของฮาฟาเล่ซึ่งฮาฟาเล่เนี่ยเป็นมาตรฐานของเยอรมันนะครับ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยเอ่อเรามีกระเบื้องผนังแล้วก็กระเบื้องพื้น กระเบื้องผนังกับพื้นเนี่ยเราเลือกใช้กระเบื้องของคอตโต้ซึ่งออกแบบดีไซน์ประมาณนี้เลยครับ ครับ ต่อมาเรามาดูพื้นที่ชั้นหนึ่งนะครับ พื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเราออกแบบไว้เนี่ยตรงนี้เป็นโต๊ะอาหารนะครับ สามารถใส่ที่นั่ง สี่ที่นั่งหรือหกที่นั่งก็ได้นะครับ รวมทั้งเนี่ยตรงนี้สามารถออกแบบเป็นที่วางทีวี หรือว่าจะเป็นครัวแบบแห้งก็ได้นะครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เรายังมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ให้กับลูกค้า ซึ่งเราติดตั้งอย่างนี้ให้ทุกหลัง ลูกค้าสามารถติดตามความเคลื่อนไหวภายในบ้านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ พร้อมกับสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ ครับ ต่อมาเรามาดู Intelligent Area นะครับ Intelligent Area เนี่ยคือโซนหลังบ้านที่ทางโครงการเนี่ยต่อเติมให้กับลูกค้า เราสามารถต่อเติมเป็นทั้งครัวไทยและห้องนั่งเล่นได้เลยครับ เราไปชมกันเลยนะครับ Intelligent Area เนี่ยที่ทางโครงการออกแบบไว้อะครับ เรามีเสาเข็มสี่ต้นให้กับลูกค้า เสาเข็มสี่ต้นนี้เป็นเสาเข็มเท่ากับตัวบ้านนะครับ รวมทั้งตรงนี้เนี่ยเรามีการออกแบบระบบน้ำดีน้ำเสียสำหรับเครื่องซักผ้า แล้วก็สำหรับปั๊มน้ำ แล้วก็สำหรับชุดครัวไว้ให้ลูกค้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเข้ามาอยู่เนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องมีการแยกพื้นหรือต่อเติมเพิ่มเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยส่วนที่อยากจะพูดถึงก็คือ ฝาท่อของระบบระบายน้ำเสียภายในบ้านเนี่ยเรามีการติดหูยี่ห้อโคไว้ให้นะครับ ซึ่งสามารถ service ดึงออกใช้ได้เลย แล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยเราก็มีที่วางถังแซกเนี่ยไว้ข้างใต้ดินอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านแบบนี้ครับเราจะมีการ ออกแบบ ห้องเก็บของใต้บันไดให้นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาห้องเก็บของใต้บันไดประมาณนี้ครับ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูทางขึ้นบ้านชั้นสองของเรานะคะ ของเราจะเป็นไม้บันไดคอนวูดนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอส ซี จี นะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ให้สีโทนน้ำตาลให้ความหรูหราด้วยนะคะ นอกจากจะได้ความสวยงามแล้วเนี่ยยังยืดอายุการใช้งานได้ด้วยค่ะ พอขึ้นมาชั้นสองของเรานะคะ เราก็จะมีช่องหน้าต่างที่สูงโปร่งแบบนี้เลยนะคะ ก็คือได้รับแสงธรรมชาติล้วนๆเลยแล้วบ้านก็จะโปร่งสบายอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีสกายไลท์ค่ะ สกายไลท์ของเรานะคะ ข้อดีก็คือในช่วงระหว่างวันนะคะ ช่วงกลางวันลูกค้าไม่ต้องเปิดไฟทำให้บ้านสว่างนะคะ เน้นเป็นบ้านประหยัดพลังงานได้ค่ะ
ครับเราติดระดับตู้คอน sumer เนี่ยสูงใต้ฝ้านะครับเพื่อหลบสายตาคนเดินทั่วไปนะครับ แล้วก็เรามีการแบ่งโซนของชั้นหนึ่งชั้นสองในตู้คอน sumer ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบ่งน้ำร้อนตู้เย็นปลั๊ก แล้วก็เครื่องปั๊มน้ำอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เวลาไฟรั่วหรือจุดไหนเสียเนี่ยสามารถกดปิดเป็นจุดๆได้ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังติดจุดติดตั้งอินเทอร์เน็ตหรือสายไฟเบอร์ออปติกไว้ด้านบนด้วย ทำให้กระจายสัญญาณได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่เกะกะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่กันเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ จะเน้นความโปร่งมากๆ ระดับพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูงถึงสามเมตรหกสิบเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีความโปร่งมากๆ แถมยังวางเตียง king size ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความพิเศษของบ้านรื่นรมย์นะคะ ก็ยังมีโซน walk-in closet ให้ด้วย ก็คือสามารถมาวางตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยค่ะ
ต่อมาเรามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำของบ้านรื่นรมย์เนี่ยชั้นสองเนี่ยจะมีห้องน้ำห้องเดียวนะครับโดยเข้าออกได้สองทางจากห้องนอนใหญ่เนี่ยที่เชื่อมจาก walk-in closet เนี่ยมาถึงห้องนอนเล็กอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันห้องน้ำที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนทั้งสองห้อง สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราใช้สุขภัณฑ์คอตโต้ก๊อกน้ำคอตโต้นะครับแล้วก็จะมีที่เก็บของชั้นวางเป็นไม้สีน้ำตาลแบบนี้ด้วยครับ รวมทั้งมีที่วางของอยู่บริเวณนี้สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆครับต่อมาเรามาดูโซนเปียกโซนแห้งนะครับโซนเปียกเนี่ยเราใช้กระเบื้องสีดำทั้งหมดนะครับทำให้ดูสไตล์โมเดิร์นและก็ทันสมัยมากขึ้นด้วยครับเรามีช่องแสงทั้งโซนเปียกและโซนแห้งครับส่วนโซนแห้งเนี่ยเราใช้เป็นกระเบื้องสีขาวทั้งหมดนะครับทำให้ดูโปร่งครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือห้องนอนขนาดเล็กครับห้องนอนขนาดเล็กเนี่ยออกแบบสำหรับห้องลูกห้องทำงานก็ได้หรือว่าจะเป็นห้องดูทีวีก็ได้นะครับแล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานของลูกบ้านเลยครับโดยมีห้องนอนใหญ่ walk-in closet และก็ห้องนี้สามารถเป็นห้องนอนห้องที่สองหรือไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องเก็บของและห้องดูหนังก็ได้ครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านตัวอย่างไทยที่ สาม ของเรานะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะเป็นแบบบ้านรื่นรมย์ก่อนหน้าเนี่ยเราได้รีวิวไปแล้วทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ สาม และโครงการภิรมย์เมืองปทุมของเรานะคะ ก็คือเป็นแบบบ้านแนวคิด Life Balance and Happiness นะคะ เติมเต็มคุณภาพชีวิตท่ามกลางความสุขที่มากกว่าค่ะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel ของ J and N Estate ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ และโปรโมชั่นดีๆ ของภิรมย์เมืองปทุม by J and N Estate ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ